กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน และเพื่อนๆน่ารักคนและเด็กน่ารักคนนะคะ วันนี้แอบครูไนท์มี ครูไนท์มีข่าวจาก ดาวยูเรนัสเอาดาวยูเรนัสเลยนะลูก ที่อยู่กาแล็กซี่ไกลๆเลยนะลูก ดาวยูเรนัสจะมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายและจะมีสิ่งต่างๆหลากหลาย มีสองอย่างมาเป็นกาแล็กซี่เลยลูก มันยาวนานมาก แต่เราไม่รู้เลยว่าในกาแล็กซี่นั้นมีดาวกี่ดวง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบดาวยูเรนัสนี้ เป็นสิ่งหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน เจ็ดวันเนี่ยดดวงอาทิตย์ หนึ่งดวงอาทิตย์แล้ว แหม สอง ดวงจันทร์ ลูกโตเลยลูก วันเพ็ญเดือนสิบสองพรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้วันลอยกระทงคุณเลยร้องนิดหนึ่งวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง วันลงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจอ่าอันนี้วัน วันอะไรลูกวันลอยกระทง มีดวงจันทร์ ดวงจันทร์คือสีอะไรลูก yellow yellow สีเหลือง วันอังคารสีชมพู สีชมพูก็คือดาวอังคารเนี่ยลูกอยู่อีกกาแล็กซี่หนึ่งเลย วันพุธ วันพุธนี่เป็นดาวเนปจูน วันพฤหัสดาวประจำเมืองอ่ะคุณไงไง ดาวพฤหัสวันศุกร์ นู้นเลยลูกไปไกลเลย จะคู่กับดาวพฤหัสเราเป็นเนื้อคู่กัน วงกลมกลม วันเสาร์สีม่วง purple หรือ เอ่อวันศุกร์สีฟ้า sky blue แต่วันเสาร์ purple นะคะ ได้เจ็ดวันละ เราเอาพี่บี้มามารวมกันไม่ได้นะลูก ต่อไป เรื่องดาวจบไปแล้ว เออหนูขอขอโทษด็อกเตอร์ศิริกานิดนึง หนูขอโทษด็อกเตอร์ศิริกาณวุฒินิพรพินิจและหนูขอขอโทษด็อกเตอร์ ทาวิถนอมจิตด้วยนะคะที่ล่วงเกินเรื่องเมื่อคืน หนูสับสนและงงมากหนูนอนหลับ sleeping อยู่ก็มีการฟาดตีกันหนูไม่เข้าใจ I don't understand บอก present sim ให้หนูด้วย หนูตื่นมาเมื่อกี้พอหนูไปใส่บาตรหนูตื่นมาเมื่อกี้นะคะ และ สะเก็ดดาวหนึ่งสะเก็ดดาวหางฮัลเล่ สอง สะเก็ดดาวต่างๆสมัยก่อนเนี่ย คุณไนท์นอนดูดาวคุณแม่ มันจะมีสะเก็ดดาวหางปล่อยออกมาจาก ทั่วมุมโลกเนี่ย โลกของเรามันเป็นดาวเคราะห์น้อยใหญ่ๆเลยลูกโลก คล้ายๆว่าโลกกลมไม่จริง โลกกลมลูก แบบ เฮ้ยอยากเจอคนนั้นนานๆเราเก็บไว้ในใจ เฮ้ย ชอบคนนั้นน่ะ ครูไนท์ชอบอ่ะ อย่างครูไนท์ชอบนะโจโจ้จงฤทธิ์บำรุงรถ แม่ไว้เขาอยู่แพร่ปอแป้ เก็บก่อน เก็บไว้นานๆหน่อยเก้าปีสิบเอ็ดปีทั้งหมดสิบสองปีก็ไม่เจอ จะหากี่น้ำมมเข็มในสูตรก็ไม่เจอ เจอแค่ครั้งเดียว ก็ไม่เจอแล้วอยู่ๆครูไนท์ฟิตร่างกาย ฟิตร่างกายกลับมาเจอเนี่ยครูไนท์ก็ไม่เอาทำไมรู้ไหมถือไม้เท้ามาอย่างเงี้ย ครูไนท์ก็ไม่เอาเพราะรู้ไหมเบื่อเซ็งคิดหนัก ทำไมวะ ถ้าเขาบอกมาน้องไนท์ก็จะบอกงี้ สวัสดีสวัสดีสวัสดีวันนี้นะโจ้เจอกัน สวัสดี เธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะน้องโจ้วันนี้ใส่บาตรเลยคะ อ๋อวันนี้คุณนาโจ้มาใส่บาตรกับใครคะ นาโจ้รู้ไหมลูกอะอยู่ไหน อันนี้คลอดลูกแล้วค่ะ ลูกหนูเอง ลูกหนูโตแล้ว สิบสองขวบ นาโจ้รู้ไหมน้ำมานานมากเลยอะไรปานานนี้ เนี่ย ผอมแต่น้องโจ้จำไม่ได้อะ ลดหุ่นหล่อ อะไรนะ เจนค่ะ เจนค่ะมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ อะไรประมาณนี้ ที่ร้องเพลงให้ฟังเพราะอะไรก็ไม่อยากให้เครียดวันนี้วันเสาร์สบายสบาย อ่ะเพลงต่อไปอ่ะ ครูให้ถามหน่อยครูในร้องเพลงไปหมดแล้ว เรื่องขายให้ คิว แอนด์ เอ เอาเรานิทานให้ฟัง น้องอ้อย อย่าโลภมากนะ มีของสามสิ่งให้เลือก มีข้าว ข้าวกล่องทองคำเลยนะข้าวทองคำที่ยักษ์ยักษ์กินน่ะแบบไหนเอาข้าวทองคำเลยนะ แล้วก็ข้าวเป่าสวยเลยนะแล้วก็ข้าวกล้องดกร้อยเอาอะไรแล้ว คิว แอนด์ เอ หน้ามาพบกับไหน นะ ต่อไปอันนี้ให้เลือกให้เลือกแล้ว คิว หน้าตีขิมแล้วมาเจอไหน ต่อไปนะ หนูถามหน่อย อย่าตีเด็กเงินแบบนี้เพราะว่า ข้อที่หนึ่ง ทำนี้ก่อน ข้อที่หนึ่ง ครูกับศิษย์ไม่สามารถรักกันได้ ครู ต้องรักศิษย์เสมอหน้า ข้อที่สอง ครูต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ จรรยาบรรณในวิชาชีพครูหมายถึง ครูต้องรักศิษย์เสมอหน้า ข้อสอง ครูต้องแต่งกายให้เรียบร้อยติดเน็ตจำได้ นะคะก้อย หนูบอกแค่นี้ก่อนครูต้องติดเน็ตบุคลิกต้อง เรียบร้อย นะคะหนูจำได้เอาสองข้อสามข้อก่อนข้อหนึ่งครูต้องรักศิษย์เสมอหน้าครูต้องไม่กลั่นแกล้งและทำร้ายศิษย์ครูกับผู้ปกครองไม่สามารถรักกันได้ และไม่พ่อรักหากัน เอาข้อสามข้อนี้ก่อน ถึงจะเป็นครูได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ครูกับเด็กนักเรียนก็ไม่สามารถรักกันได้ ขอบคุณค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ